ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวัง มีราชสกุล คณะทูตานุทูต ผู้แทนองค์กรต่างๆ ร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อาทิ ราชสกุลชยางกูร ราชสกุลจักรพันธ์ ราชสกุลเกษมสันต์ เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเครือรัฐออสเตรเลีย อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐอาร์เมเนียประจำประเทศไทย กงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐมอลตาประจำประเทศไทย และกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐคีร์กิสประจำประเทศไทย รวมถึงผู้แทนองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ และผู้แทนองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ส่วนที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตอนนี้ ตลอดทั้งวันนี้มีคณะบุคคลและประชาชน เดินทางไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมลงนามแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง โดยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยเฉพาะในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตอาชีพ และความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้ และประชาชนพื้นที่ชนบทห่างไกล ทั้งที่โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเสด็จพระราชดำเนินไปพระองค์เดียว ซึ่งประชาชนที่เดินทางไปในวันนี้ต่างมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกัน คือต้องการมาแสดงความอาลัยและความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้าย สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดจุดบริการน้ำดื่ม บริการรถเข็นสำหรับผู้สูงอายุ จุดบริการหน่วยแพทย์จากกรมการแพทย์ โดยมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทาน คอยอำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำแก่ประชาชน